นกอยู่ไหนลูกนก นก นก อืม หนาวไหมหนาวไหม หนาว <laughs> ร้อนไหมร้อนไหม เอาร้อน เออ สรุปหนาวหรือร้อน อืมเอามาเล่นนี่แหละอย่างน่ะเอามาดูเหรอ เอามาดูสิ เอาเอาเอาไปเลย อืม อืม คู่มือลูกมันไม่ได้ใช้ละเอาไปเลย อืม วะวะนี่ลายนี่ลายนี่อ้ววะวะ